Toyota YARIS ATIV 1.2 Premium Luxury คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไป 150,000 บาท ปี 2023 เลขไมล์เพียง 30,000 เท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเข้าไปชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแหม่มนะคะผู้จัดการฝ่ายขายนะคะเจอแหม่มนะคะต้องเห็นเลยนะคะสำหรับนะคะรถนะคะอีโคคาร์รถประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota YARIS นะคะตัว ATIV ตัว New คันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นพรีเมียมนะคะ Luxury ปี 2023 นะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะลูกค้าแหม่มบอกก่อนนะคันนี้warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะคะวิ่งไปแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้ารายได้ 20,000 บาทค่ะซื้อคนเดียวจบนะคะและนะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถออกรถกับแหม่มได้นะแหม่มมีไฟแนนซ์นะคะฝากเซ็นที่ต่างจังหวัดนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้นะคะอยู่ที่ 4 ปีอยู่ที่ 2.39 นะคะเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาเนี่ยเข้าไปชมนะคะรายละเอียดตัวรถคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเป็น Toyota YARIS ATIV ค่ะเป็นตัว New นะคะเป็น 1.2 นะคะ Premium Luxury นะคะคันนี้เป็นปี 2023 นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะนี่เลยหน้าหมูนะคะลูกค้าทะเบียนจะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ1048นะคะในส่วนของโครงสร้างในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะคันนี้จะเป็นสีเทานะคะบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะในส่วนของไฟนะคะไฟจะได้เป็นไฟ LED นะคะและสำหรับเวลากลางวันนะคะจะได้เป็น running นะคะ daytime running light นะคะสำหรับคันนี้ข้างหน้านะคะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะให้ดูสันเหลี่ยมคมนะคะรถมือ 2 คันนี้นะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะลูกค้าจ๋าสภาพเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะลูกค้าจ๋าในส่วนของยางกันบ้างนะคะยางนะคะลูกค้าได้ยางปีใหม่ๆเลยนะลูกค้าใช้กันยาวๆนะและนะคะลูกค้าแม็กอลอยขอบ 16 นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะให้ดูเลยนะคะลูกค้าจ๋าในส่วนของกระจกนะคะกระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะเดี๋ยวเปิดนะคะรายละเอียดตัวรถภายในให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเข้าไปดูในตัวรถนิดนึงนะคะคันนี้ของเขานะคะลูกค้าจ๋าจะได้ในส่วนของนะคะกันศาสตร์มาให้พร้อมนะคะลูกค้าเก่าติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะขออนุญาตเปิดเข้าไปดูนิดนึงนะให้ดูโครงสร้างหลักนะคะของรถคันนี้นะคะโครงสร้างหลักนะคะในส่วนของเสา A นะคะลูกค้าจ๋าโครงสร้างเดิมๆน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะและนะคะคันนี้นะคะลูกค้าให้ดูตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าคันนี้เช่นเดียวกันนะคะน็อตนะคะไม่เคยขยับนะคะเป็นรถเดิมๆไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะเรามีบริษัทมาตรฐานนะคะตรวจ Full Inspection นะคะลูกค้า 274 รายการนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไปนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจอรถชนหนักนะคะลูกค้าและรายละเอียดนะคะตัวรถโครงสร้างเนี่ยน็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะลูกค้ารถเดิมๆของเรานะคะเป็นรถนะคะบอกเลยว่าคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะในการเติมน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าจะเติมในส่วนของนะคะแก๊สโซฮอล์9195 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับนะคะในส่วนของนะคะไฟท้ายก็จะเป็นในส่วนของ LED นะคะลูกค้าคันนี้ยังไม่พอค่ะลูกค้ายังได้เซ็นเซอร์มาอีกนะคะลูกค้าทั้งหมด 4 จุดนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูภายในนะคะลูกค้าสำหรับนะคะในส่วนของที่เก็บนะคะอุปกรณ์นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะคันนี้ยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะคะลูกค้าสำหรับนะคะในส่วนของฝาท้ายนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานทำความสะอาดให้นะคะให้ดูกันก่อนนะคะลูกค้าปัจจัยหลักของโครงสร้างรถมือสองนะคะนี่เลยนะคะน็อตทุกตัวเดี๋ยวให้ดูนะไม่ขยับนะคะลูกค้าจ๋าเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะของเขาทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะทางด้านฝั่งซ้ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะคะลูกค้านี่นะคะลูกค้าจ๋านี่เลยนะน็อตทุกตัวไม่ขยับนะคะและคันนี้ไมล์น้อยมากไมล์แค่เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นเนี่ยประวัติศูนย์นะคะลูกค้าคันนี้นะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มียางอะไหล่นะคะมีแต่ในส่วนของชุดซ่อมประยางนะคะสำหรับนะคะ คันนี้เนาะและรายละเอียดให้ดูตรงโครงสร้างนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าโครงสร้างนะคะของเขาเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับอันที่เขามามีบล็อกให้นะสำหรับลูกค้าอยากใส่ในส่วนของรองเท้าสามารถใส่ได้เลยนะคะสำหรับภายในค่อนข้างที่จะกว้างนะคะสำหรับนะบอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ออปชั่นของเขาคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าและอัตราการสิ้นเปลืองของเขานะสำหรับ YARIS ATIV คันนี้นะคะเป็นตัว New นะ 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าภายในตัวรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้ามาชมได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกคอนแจนะคะลูกค้าจ๋าเป็น smart keyless นะคะสามารถนะคะลูกค้าไม่ต้องกดปุ่มก็สามารถที่จะรูดนะคะแล้วสามารถเปิดเข้าไปในตัวรถได้เลยนะคะคันนี้นะคะถ้าเป็นในส่วนของ Luxury นะคะจะมีเฉพาะเบาะหนังสีแดงนะคะถ้าอยากได้เบาะหนังสีดำลูกค้าจะต้องไปตัวในส่วนของตัวพรีเมียมที่ไม่ใช่ Luxury นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถคันนี้นิดนึงนะคะเบาะของเขายังได้เป็นเบาะธรรมดายังไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ย สำหรับคันนี้ลูกค้าขานะคะคันนี้เลขไมล์อยู่แค่เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องซูมได้เลยนะคะนี่ค่ะไมล์อยู่แค่เพียง 30,000 กิโลนะคะและที่สำคัญนะลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นพวงมาลัยนะลูกค้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยนะ EPS นะคะสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะลูกค้า ส่วนในส่วนของแอร์ค่ะ คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญนะคะ คันนี้มีกรองอากาศ 2.5 PM เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอค่ะ หน้าจอคันนี้จะได้ขนาด 9 นิ้วนะคะ จะรองรับของ Apple CarPlay Android Auto และเชื่อมต่อบลูทูธไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เกียร์นะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่บอกเลยว่าโคตรสวยเลยข้างในนะคะลูกค้าข้างในข้างบนนะไฟนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเปิดได้ทั้งหมด 64 เฉดสีนะ แต่ปกติเราก็ไม่ค่อยมีลูกค้าคนไหนเปิดเนาะที่ซื้อไปนะคะแอร์เย็นฉ่ำปอดเลยนะคะ สามารถนี่เดี๋ยวขอไปดูทางด้านหลังกันบ้างนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ เหมาะสำหรับนะคะทำไว้สำหรับใส่คาร์ซีทของเด็กนะคะสำหรับนี้นะคะภายในสะอาดสะอ้านและกว้างมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า ใช้ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะสำหรับตัว Luxury สีแดงนะคะสำหรับคันนี้นะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะคะ ลูกค้าจ๋าและเดี๋ยวพาไปดูลูกค้าในส่วนของนะห้องเครื่องกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาพาดูห้องเครื่องได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะลูกค้าจ๋า เปิดมาดูนิดนึงนะคะ อึ๊บนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเครื่องยนต์นะคะ Toyota นะคะ อัลติส นะคะ VVTi E นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเครื่อง 1,200 Eco เป็นเครื่อง 1,200 นะคะประหยัดน้ำมันอย่างที่แหม่มเรียนแจ้งเลย 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะและคันนี้นะคะลูกค้าจ๋า warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่ ปัจจัยของรถมือ 2 คันนี้นะคะลูกค้าจ๋าให้ดูเลยนะไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋ายังไม่ขยับนะคะอยู่ในสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะลูกค้าจ๋าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตนะคะพวกนี้ให้ดูนิดให้ดูเลยนะเพราะว่าถ้าพวกนี้ค่ะมันจะไม่สามารถทำได้นะคะลูกค้าจ๋านะเป็นของเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่นะคะลูกค้า และในส่วนของแบตเตอรี่นะคะลูกค้าจ๋าแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เดี๋ยวเราเช็คค่า CCA ให้นะคะลูกค้า ถ้ามีนะคะเกิดนะสตาร์ทไม่ติดหรือแบตเตอรี่มีปัญหาเราเปลี่ยนเราเคลมลูกใหม่ให้นะคะเดี๋ยวมาดูทางด้านในส่วนของทางด้านขวากันบ้างนะคะ ในส่วนนี้เลยนะรอยเม็ดอาร์ตนะคะยังอยู่ครบนะคะลูกค้าจ๋ารถคันนี้นะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าคือสวยนะคะ warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเรานะคะเช็คในส่วนของนะคะลูกค้าจ๋านะ ชิค inspection เขาเรียกว่าชิค บริษัทชิคนะคะตรวจทั้งหมด 274 รายการนะคะว่ารถคันนี้นะคะลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะราคาป้ายแดงนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่เพชรยนต์เราหายไปเลยนะซื้อกับเพชรยนต์ลดหลักปรับซื้อกับเพชรยนต์นะคะลูกค้าจ๋ารถจากป้ายแดงไปอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะรายได้ลูกค้าอยู่ที่ 20,000 ก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีอยู่ที่ 2.39 เท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะลูกค้า สามารถติดต่อน้องแหม่มมาได้โดยตรงนะคะสำหรับคันนี้มาบอกกันเลยว่ายังไม่ติดจองนะคะและแหม่มจะนำรถคันนี้นะคะขึ้นนะคะในส่วนของเนี่ยแพลตฟอร์มนะ274 รายการตรวจอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อความมั่นใจในคุณภาพรถคันนี้เลยนะคะยังไงนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยลูกค้าสามารถนะคะออกรถกับแหม่มได้นะคะเรามีไฟแนนซ์ฝากเซ็นที่ต่างจังหวัด 77 จังหวัดเลยนะคะและนะคะออกรถไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนต่อเดือนประมาณ 9,000 ปลายๆเท่านั้นนะคะและนะคะใครที่สนใจนะคะก่อนที่จากลากันไปนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะและนะคะอยากให้แหม่มรีวิวรถคันไหนนะคะ Request นะคะมาทางด้านเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือต้องการนะคะให้แหม่มดูแลเคสนะคะลูกค้าสามารถนะคะลูกค้าสามารถ Request ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มขออนุญาตฝากนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะตัวท็อปสุดนะคะ Toyota YARIS นะคะตัว New ATIV 1.2 Premium Luxury ปี 2023 ไว้ด้วยนะคะราคาอยู่ที่ 549,000 เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะและพบกับแหม่มได้ในคลิปถัดไปว่าแหม่มจะมารีวิวรถอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ